กับข้าวครับ กับข้าว กับข้าวเมนูวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง แต่ว่ากับเมนูมีกับข้าวสวยครับพี่น้อง
ตับ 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 ตับ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ อู้ มีฮอดซุปมะเขือพี่น้อง ซุปมะเขือ แจ่ว นี่ครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง โอ้ ปลาแห้ง แล้วก็ยังมี
ยัง
เอาเลย ไม่ต้องรอ รอเลย อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องนี่ ทอด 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 ทอดหรือปิ้ง ปิ้งเนาะ น่าจะเป็นปิ้ง หรืออบ เนื้อแห้งพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บตานัวบ่พี่น้อง ว้าว เป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวด้วยกันครับผม ปลาแห้งก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ หมูทอดก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ อานิส
ยังไม่กิน
อาศัยอานิสงส์น้องสาวเพิ่น เมื่อวานนี้เพิ่นมีโชคมีลาภตัวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ นำกัน คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ว่ารับชมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ